พระเนาะเป็นวันที่เราจะได้มาฟังธรรมะ เพื่อที่จะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติขัดเกลา ความโลภโกรธหลงในจิตใจของเราเนี่ยให้เบาบางลง นะจนกระทั่งหมดไป แต่ว่าเราก็ทำไปเรื่อยๆนะค่อยๆที่จะขัดเกลาไปเรื่อยๆเหมือนเราซักเสื้อผ้านะเสื้อผ้าสกปรกเนี่ยเราซักเรื่อยๆ นะสุดท้ายแล้วมันก็สะอาดมันก็ขาวสะอาดขาวรอบได้เหมือนกันจิตใจเราก็เหมือนกันนะ ที่ยังไม่ขาวรอบ อาจจะมีในเรื่องของความอารมณ์ต่างๆมาเปรอะเปื้อนไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงมาเปรอะเปื้อนจิตใจ นะเราก็ต้องซักฟอกทำความสะอาดให้ขาวรอบโดยใช้ในเรื่องของธรรมะ ชะล้างใช้น้ำธรรมชะล้าง นะให้จิตใจของเราเนี่ยสะอาดขาวรอบ พระพุทธเจ้าก็ให้เครื่องมือให้วิธีการไว้หมดแล้ว นะเรามีแต่เพียงแต่น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เช่นความโลภเราก็พยายามที่หมั่นเป็นผู้ให้ มีอะไรบ้างที่เราให้สามารถให้ผู้อื่นได้บ้างเป็นการให้เนี่ยการให้นี่เป็นการให้เพื่อละความตระหนี่ นะไม่ใช่เป็นการให้เพื่อที่จะหวังได้มากขึ้นอย่างบางคน นะยกมือท่วมหัวอธิษฐานใส่20 บาทขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการหวังผลเนาะเป็นการเรียกว่าเป็นการเพิ่มกิเลสเข้าไปอีก หรือบางคนก็อธิษฐานให้ได้เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่อะไรอย่างนั้นอันนั้นเป็นลักษณะของการเพิ่มกิเลสแต่จริงๆสาระสำคัญของการให้หรือการให้ทานเนี่ยเป็นไปเพื่อการ ให้ผู้อื่นมีความสุขปรารถนาช่วยเหลือผู้อื่นเป็นการลดความเห็นแก่ตัว เป็นการที่จะสละละความตระหนี่ ละความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุข้าวของต่างๆที่เราเข้าใจว่าเป็นของเรา อันนี้คือในเรื่องของเจตนาของการให้เป็นการเพื่อปล่อยเพื่อวางปล่อยวางจากในเรื่องของวัตถุภายนอกก่อน นะที่เราไปยึดติดยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่นว่าเป็นเราเป็นของเรา อะไรต่างๆนี่คือในเรื่องของการให้ที่จะลดในเรื่องของความโลภลงไป นะมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีต่างๆเอื้อเฟื้อเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นให้เพื่อที่จะให้คนอื่นมีความสุข นะคือให้เพื่อหวังที่จะลดความเห็นแก่ตัว นี่ก็คือในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการให้ทานต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการรักษาศีล การรักษาศีลเนี่ยอันนี้ก็ยากขึ้นมาอีก จริงๆชาวพุทธเราเนี่ยมีประเพณีเรื่องของการทำบุญทำทานต่างๆอยู่แล้วนะหลายๆคนก็มีความชำนาญในเรื่องของบุญตามประเพณีบุญทานต่างๆแต่พอให้มารักษาศีลเนี่ยเริ่มยากขึ้นแล้ว นะบางคนนี่บอกว่าทำได้เฉพาะอยู่ในวัด ไม่ได้วัดที่มาสมาทานศีลทำได้แต่กลับไปบ้านเราไม่มีแล้วศีลทิ้งไว้ที่วัดแล้ว เพราะนั้นเนี่ยเรื่องศีลก็จะยากขึ้นมาอีก น้อยคนก็ที่จะทำได้ นะที่อาตมาก็จะถามอยู่เสมอว่าศีลห้าใครรักษาได้ครบบ้างน้อยมากเลยนะที่จะรักษาได้ครบน้อยมาก นะ ก็รักษาได้แต่เพียงแค่สมาทานกับพระแล้วกลับไปบ้านก็เหมือนเดิมเพราะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องยาก เรื่องที่จะมาภาวนา นะคือทานศีลภาวนาเป็นเครื่องกำจัดในเรื่องของโลภโกรธหลงโอ้ภาวนายิ่งยาก ยิ่งชวนใครมาปฏิบัติธรรมนี่โอ้ติดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะที่จะมาไม่ได้ นะติด ในเรื่องของติดบ้านติดช่องติดในเรื่องของ ดูแลลูกหลานดูอะไรต่างๆติดไปหมดเลยยากมาก ยากขึ้นไปอีกนะรักษาศีลว่ายากแล้วแต่การภาวนาเนี่ยยากขึ้นไปอีกเพราะคนไม่ค่อยมีเวลามาปฏิบัติธรรม ก็เป็นเรื่องยากนะหรือมองว่าเป็นเรื่องยากแต่จริงๆแล้วการภาวนาเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยนะ เพียงแค่ว่ามีกายมีใจแล้วก็ทำความรู้สึกตัวลงไปแค่นั้นเอง นะไม่ได้ยากเลยเพราะบางคนอาจจะมองว่าโอ้เป็นเรื่องยาก ต้องมาฝึกภาวนาต้องมานั่งสมาธิต้องมาเดินจงกรมโอ้เป็นเรื่องยาก นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย การเจริญสติหรือการเจริญภาวนาเนี่ย เพียงแค่ว่า ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นเพียงแค่ทำความรู้สึกตัวเฉยๆนะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของ ลดความหลงต่างๆนะลงไปได้ดังนั้นเนี่ยการภาวนาก็เพื่อมาดูความจริงของชีวิตมาเห็นความจริงมาศึกษาตนเองมารู้จักกายและใจของตนเองตามความเป็นจริง ก็จะเป็นการลดความหลงในสิ่งต่างๆลงไปหลงว่าเป็นตัวเป็นตนหลงว่าเป็นเขาเป็นเรา อันนี้เราต้องอาศัยในเรื่องของสติเนี่ยมาดูมารู้ในเรื่องของมาศึกษากายและใจให้เห็นตามความเป็นจริงอันนี้คือในเรื่องของการเจริญภาวนา ซึ่งเราก็ต้องน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้ธรรมะนี่เกิดขึ้นมีขึ้น ในจิตใจของเราเพราะว่าไม่ว่าโลกเราจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนเนาะ อะไรต่างๆในยุคในโลกของเราเปลี่ยนแปลงไป นะ บางครั้งเนี่ยในเรื่องของ ตอนนี้เขามีการใช้หุ่นยนต์มากขึ้น นะมี AI ก็คือหรือปัญญาประดิษฐ์มากขึ้นเขาเริ่มใช้เทคโนโลยีต่างๆหรือรถแต่ก่อนเนี่ยเป็นรถมีน้ำมันตอนนี้เขาก็ใช้รถไฟฟ้า นะหรือแต่ก่อนเนี่ยคนก็ดู ใช้คอมพิวเตอร์ดูทีวีแต่ตอนนี้คนก็ใช้โทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆยกเปลี่ยนแปลงไปบางอย่างก็เป็นเรื่องที่ล้าสมัย นะอย่างเช่นในเรื่องของ รถน้ำมันต่อไปก็จะล้าสมัยละ นะ ต่อไปคนก็จะใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น นะ อะไรๆต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปแต่สิ่งที่ยังมีความสำคัญอยู่เสมอก็คือในเรื่องของธรรมะ ผู้คนก็ยังแสวงหาในเรื่องของจิตใจที่สงบ แม้ว่าในเรื่องของเรื่องทางด้านร่างกายเนี่ยอาจจะมีสิ่ง ลดความทุกข์ทางกายลงไปแต่ในเรื่องของความทุกข์ทางใจบางครั้งเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้น เพราะเราจะเห็นในเรื่องของสถิติของผู้ที่มีความเจ็บป่วยทางจิตเนี่ย เรียกว่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคนมีความเครียดเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้น ประเทศที่เจริญแล้วพัฒนาแล้ว มีอัตราการฆ่าตัวตายที่สูงมากเพราะมีความเครียดมากเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือประเทศที่เจริญแล้วพัฒนาแล้วเนี่ย อัตราการฆ่าตัวตายก็จะสูงเพราะความเครียดด้านเศรษฐกิจความเครียดด้านการแข่งขันต่างๆค่อนข้างเยอะเพราะนั้นคนมีความทุกข์ใจเนี่ยเยอะ ผู้คนก็ต้องการแสวงหาความสงบทางจิตใจ บางครั้งเนี่ยอาตมาก็บอกว่าจริงๆปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ได้นะอยู่บ้านก็ได้ที่ทำงานก็ได้บางครั้งโยมก็บอกว่ามันไม่สัปปายะมาที่นี่แล้วสัปปายะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่นี่สัปปายะก็มีความสำคัญ เห็นต้นไม้เห็นอะไรต่างๆมันให้ความสงบให้ความร่มเย็น อันนี้ก็จะมีส่วนกล่อมเกลาในเรื่องของจิตใจของเราให้สงบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเสมอมีคุณค่าเสมอดีไม่ดีจะมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นนะ เพราะต่อไปคนจะมีความทุกข์ใจมากขึ้น แล้วคนก็แสวงหา คนมีบุญนะก็จะแสวงหาในเรื่องของหนทางดับทุกข์ แสวงหาธรรมะในการฝึกจิตฝึกใจให้สงบ นะก็ นี่ก็คือในเรื่องของความสำคัญของธรรมะ ซึ่งวันนี้นะก็จะมีโครงการธรรมะสัญจร ใครที่จะเดินทางไป